เดินสง่ามากครับ ทั้งสองเชือกเลย ครับสวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithapthai นะครับผม อ่าวันนี้นะครับ เราจะตามไปดูพลายงามกับซีโดสิริมงคลนะครับผม ซึ่งน้องปาล์มกับน้องจินะครับเขาก็พาเดินนะครับวันนี้นะครับ เดินคู่กันเลยนะครับแต่ว่า ตามหาตัวยังไม่เจอเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์ พาไปชมกันนะครับว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ Let's go มาทางนี้หรือเปล่าเนาะ จะเจอไหมนี่ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานี่นะครับผม อ้าวเดินวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ปกติครับ
ดีไหม
ดีครับ
โอ้เมื่อกี้คุณพ่อ
เอ้า
ยังรับสาย โทรศัพท์อยู่นะครับผม เพราะว่ามีงานเข้ามานะครับ ก็ตื่นเต้นและดีใจมากครับผม มีสายกริ้งกลางเข้ามานะครับ บอกว่า ขอตัว พ่อใหญ่นะครับ ไปงานอุปสมบท ในวันที่สิบห้านี้นะครับผม เราก็ได้งานทำกันแล้วนะครับ ศิริมงคลเป็นยังไงบ้าง
นิ่งครับ ก็ขี่สบายครับ
ขี่ดีขี่สบาย
ครับไม่ไม่วอกแวกครับ
ก็เริ่มคุ้นเนาะ
ครับ
จับได้ถึงเดือนแล้วยังนี่
น่าจะเดือนเดือนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
เดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับ
พลายงามเป็นไงบ้าง
สบายครับผม
สบาย ฟูจินี่ได้ขี่ช้างงาเนี่ยจะเรียนจบมสามไหมจิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
อ๋อ
จบอยุเนาะจีเนาะ
ครับพยายามเขาบอกง่ายครับ
พลายงามก็มีงานนะครับวันที่ยี่สิบสี่ครับผม
เจอกันได้
กับพ่อกับพ่อใหญ่นะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับผม
ดูการกินครับ
วันนี้นะครับ น้องๆเขาพากัน ขี่ช้าง เดินเที่ยวนะครับวันนี้นะครับผม ระยะทางก็ เกือบสามโลได้นะครับ เดินรอบ อ่าป่านะครับดงป่าภูดินนะครับผม ข้างหลังนี้ก็คือ สีดอสิริมงคลนะครับ ควานปาล์มนะครับ ส่วนข้างหน้าก็ พลายงามนะครับผม ควานฟูจิ อ่าขี่ไปเลยครับขี่ไปเลย ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
ยอดครับ โอ้ย
เดินตามกันไปแล้วครับ เดินสง่ามากครับ ทั้งสองเชือกเลย ตอนนี้เราให้ท่านผู้ชมดูความหล่อของ ซีดอสิริมงคลกับพลายงามนะครับวันนี้ นานๆได้เดินคู่กันนะครับ ส่วนพ่อใหญ่ รอชม ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่งหายตกมันใหม่นะครับ เรายังไม่ไว้ใจเท่าไหร่นะครับผม ต้องรอให้หลายวันกว่านี้นะครับถึงจะพาเดินกับหลานๆนะครับผม ต้องให้หลายวันกว่านี้ก่อนนะครับพ่อใหญ่ วันนี้ก็ชมความหล่อของ พลายงาม กับสีโดสีมงคลกันไปก่อนนะครับ อ่านิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยสองเชือก อ่าเดินมาข้างหน้าอีกครับเดินมาข้างหน้าอีก อ่าเดินคู่กันมาเลย เดินคู่กันมาเลยเออ พลายงาม ชิดมาหามงคล อ่าเดินมาเดินมาเออนั่นแหละเดินมาเดินมาคู่กันเลยเดินมาเลย อายุนี่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับนี่ สิริมงคลจะเป็นพี่อยู่นะครับ สิริมงคลนี่จะอยู่ประมาณสิบแปดแล้ว พลายงามก็สิบหก ดีครับดี นี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกควานช้างไปด้วยนะครับ ในอนาคต ก็จะได้ขี่ช้างรับงานแห่ อ่ะจอดจอดตรงนั้นแหละ เออหล่อมากหล่อมาก เออให้คุณกันเออเฮา เอาชูงวงหน่อยสิ
บน
ชูงวงขึ้นเออบนสูงเออ
ใช่ไหมบน
ชูงวงเออ เออดีดีเข้าหากันเลยเออนั่นแหละเออ
ใช่ไหม
ไหนฟังเสียงก่อนสิเสียง
เสียง
มงคลเสียงหน่อย
เยอะ
เสียงเหมือนกันไหม เออเอาอีกครั้งหนึ่งเสียงครั้งหนึ่งบนสูง
บน
เสียง
เยอะ
เสียง
เยอะ
บนเออ
มงคล เออเอาเอาหันขวาไปเลยครับไป อ่ะเดินไปเลย หันขวาไปเลย อ่ะกินหน่อยไม่เป็นไรกินเลย อ่ะกินเลยกินเลย ย่าเราแหละกินเลย หล่อมากครับวันนี้นะครับ สองหนุ่ม เดี๋ยวเราจะไปให้ชมความหล่อกัน หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ Family SRITHAPTHAI ครับ ไปแล้วครับสองหล่อสองหนุ่ม เดินมาแล้วครับ
นะรูปรออะไรพลายงามไหม
ฮะ
รูปรอรูปรอ
เออ
เป็นส่วน
วันนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับสองเชือก สีดอสีมงคลกับพลายงาม มุ่งหน้าไปบ้านแล้วครับ เอ่อตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับผม พลายงามสุดหล่อ กับซีโดสิริมงคล ว้าว โชว์หุ่นโชว์หุ่นความหล่อ มีการดมกันอีกครับผม แหม ได้เดินคู่กันเนี่ยเนาะ รอเราเอากัน เออ ดีมาก อ่ะชิดๆกันหน่อย หน้าบ้านเรา หน้าป้ายบ้านเรายินดีต้อนรับ สู่หมู่บ้านชาวกวยบ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับผม ช่วงนี้ก็งดเที่ยวชมก่อนนะครับ เพราะว่าโรคระบาดหนักเลยนะครับผม หมู่บ้านช้างมีคนติดนะครับอันตรายมาก งดเที่ยวชมก่อนนะครับก็ชมคลิปกันไปก่อนนะครับ ให้โรคอ่าโควิด ซาก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาเที่ยวชมนะครับมาถ่ายรูปคู่กับช้างวันนี้ก็ชมความหล่อของช้าง ทาง ช่อง YouTube กันไปก่อนนะครับช่วงนี้นะครับผม ย้ำนะครับก็ของดเที่ยวชมก่อนนะครับ เอฟ ซี ขาจรที่ผ่านไปผ่านมานะครับนะครับผม หรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะมาเที่ยวชมก็ของดไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่า ในวันนี้เราก็ให้รับชมความหล่อของพลายงามกับซีโดสิริมงคล กันไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาชูง่วงไงเร็ว เอา action หน่อยเร็วอ้าวโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เสียงหน่อยเร็วเสียง อ่าโอเค ครับผมบ๊ายบาย